มาเรามาเข้าโหมดคูลดีกว่า รอฟังก่อนเดี๋ยวค่อยพูด อยากรู้ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวรอฟังก่อน โอ้ตื่นเต้นมากเลยอ่ะมันไม่ใช่งานอีเวนต์เลยอ่ะเนี่ย ใช่ไหม ทุกเรื่องราวที่ผ่าน ทุกค่ำคืนผ่านไป วนแบบนี้เรื่อยไป ไม่มีคุณค่า อะไร เมื่อมีเธอเข้ามา ฉันก็เริ่มเข้าใจ เวลาที่ผ่านมาเพื่อรอเจอเธอใช่ไหม หากคืนนี้เรา มองตาอย่างนี้กันเรื่อยไป หากวันนี้เรายังคงจับมือกันเรื่อยไป ถ้าโลกทั้งใบ มันดับสลายลงก็คงไม่เป็นไร แค่เธอ แค่มีเธอ ไม่ว่าเจอ โลกที่ไร้ดวงดาวแต่ว่าสองเรายังก้าวไป นานเท่าไร โอ้ก็ฉันในค่ำคืนนี้ที่มีแค่เรา Why don't you stay? แถมให้อีกฮุก มีเพลงหนึ่งที่ผมอยากร้องให้ทุกคนมานะครับ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ ไม่ได้เตรียมมาเลยแต่ว่ารู้สึกว่าอยากลอง อารมณ์มันมาแล้วอะ คืออยากให้ทุกคนฟังเพลงนี้แล้วอยากให้รู้ว่าถึงทุกคนแบบว่า ในวันที่ทุกคนรู้สึกเหนื่อยหรือว่าทุกคนรู้สึกแบบไม่มีใคร ไม่มีใครให้กำลังใจเลยทำไมวันนี้เราเหงาจังกลับบ้านไปแล้วแบบเราเหนื่อยจังจากการทำงานจากการเรียน หรือจากการอะไรต่างๆกิจกรรมในชีวิตของพวกคุณนะครับอยากรู้ว่าเราเป็นหนึ่งกำลังใจแบบว่าเฮ้ย มีความสุขสิ happy สิเพราะว่าเราจะยิ้มให้คุณอยู่นะครับไม่ว่าเมื่อไหร่ผมก็จะยิ้มให้พวกคุณเสมอ แต่วันไหนที่เศร้าช่วยปลอบด้วยนะครับ ข้างนอกนั้นมีเสียงรถมากมายแต่ฉันได้ยินเสียงร้องไห้ของเธอเธอบอกไม่อยากให้ฉันมาพบเธอเธอบอกว่าในตอนนี้เธอดูไม่ดีแต่ช่างมันเถอะนะฉันทำได้แค่ช่วยเช็ดน้ำตาแต่ก็ไม่รู้จะพูดกับเธอว่าไงฉันไม่รู้เลยเธอบอกไม่อยากเป็นภาระของใครเธอบอกไม่อยากให้ใครดูแลเรื่อยไปไม่อยากลำบากใครอีกแล้วแต่ลองมองมาที่ฉันเธอไม่ไหวเธออ่อนแอกับฉันได้รู้ไหมเธอจะอยากจะร้องไห้ตอนไหนเธอมาร้องกับฉันได้รู้ไหมเธอไม่ต้องเข้มแข็งมากเกินไปแค่นี้ก็เก่งมากแล้วเธอรู้ไหมถึงแม้คืนนี้จะดูว่าเหมือนไม่มีทางจบแต่ลองมองมาที่ฉันเธอไม่ไหวเธอน่ากับฉันได้รู้ไหมเธอที่อยากจะร้องไห้ตอนไหนเธอมาร้องกับฉันได้รู้ไหมเธอไม่ต้องเข้มแข็งมากเกินไปแค่นี้ก็เก่งมากแล้วเธอรู้ไหมถึงแม้คืนนี้จะดูว่าเหมือนไม่มีทางจบข้างนอกนั้นมีเสียงรถมากมายแต่อยากให้เธอฟังเสียงฉันไว้ว่าเธอไม่ได้อยู่คน เดียว ขอให้ทุกคนมีความสุขมากครับ ขอบคุณที่มาร่วมฉลองวันเกิดของผมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ทุกๆงานเลยนะครับ ก็เรามีงานเรื่อยๆครับ เจอกันได้นะครับผม ยิ้มให้กันหัวเราะให้กันนะครับ แล้วก็เต้นไปด้วยกันร้องเพลงไปด้วยกันครับผม ขอบคุณครับ